สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมณีวรรณมณีชื่น วันนี้จะนำทุกท่านเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย ขอเชิญตามหนูมาได้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบหก ตำบลนาพู่ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี อยู่ห่างจากอำเภอเมืองอุดรธานี ประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร ระยะทางจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร หมู่บ้านในเขตบริการ มีทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน บริหารงานโดย นายสุริยาสมโชค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย นายสราวุธ กาญจนสุขเมคิน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม คน สิบเอ็ด ห้องเรียน
โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการตรวจสอบยืนยันเพื่อเข้าร่วมการคัดกรอง คัดเลือก ให้ได้รับรางวัล IQA AWARD ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวยได้มีการกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ให้ทุกคนได้รับทราบผ่านเพจของโรงเรียน เป้าประสงค์ของโรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย โรงเรียนมีกลไกการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สถานศึกษามีคุณภาพสูงอย่างต่อเนื่อง โดยการวางแผนประชุมครูบุคลากร เครือข่ายชุมชน เพื่อทำให้ข้อตกลงร่วมกันรวมถึงการทำข้อตกลงในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกับครูและบุคลากรของสถานศึกษาหรือ พี เอ มีแนวคิดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนสภานักเรียนให้มีการทำงานในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ มีกระบวนการดำเนินงาน ทำการทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษากำหนดเป้าหมายรายปีร่วมกันทั้งโรงเรียน ชุมชนและเครือข่าย
องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน สถานศึกษาสื่อสาร สร้างความตระหนัก และขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และบรรลุตามเป้าประสงค์ รวมทั้งครอบคลุมการจัดสรรทรัพยากร เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา จัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพในรอบปีที่ชัดเจน เพื่อนำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติ และนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และให้ความช่วยเหลือเพื่อปรับปรุง และพัฒนาโดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งรายงานความก้าวหน้า และผลการดำเนินงานตามปฏิทินของสถานศึกษา และนำเสนอระบบหรือรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้
องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาใช้ระบบและกลไกการวัดและการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เป็นระยะวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับสิ่งที่ประเมินและบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย นำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาทั้งระหว่างและหลังการดำเนินพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีระบบการสารสนเทศผลการประเมินที่ง่ายต่อการเข้าถึง และมีประสิทธิภาพ และมีการพัฒนาระบบการวัดและการประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานของการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
องค์ประกอบที่สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการคำอธิบาย สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาทุกระดับของสถานศึกษา และมีผลประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาสูงขึ้นต่อเนื่องอย่างน้อย สาม ปี หรือคงสภาพในระดับคุณภาพดีเลิศขึ้นไป รวมทั้งสถานศึกษาสามารถสร้างนวัตกรรมหรือเป็นต้นแบบที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อต่อสถานศึกษาอื่น ต่อวงวิชาการหรือต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม เห็นได้อย่างชัดเจนและประจักษ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ รางวัลระดับเหรียญทอง หนึ่ง ดอกไม้ธูปเทียนแพ ม หนึ่ง ถึง ม สาม สอง การร้องเพลงสากลประเภทหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลระดับเหรียญเงิน หนึ่ง โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ป สี่ ถึง ป หก สอง การวาดรูป ของนักเรียนที่มีบกพร่องทางการเรียนรู้ ม หนึ่ง ถึง ม สาม สอง การทดสอบโอเน็ต ป หก และ ม สาม ระดับชาติ ผ่านเกณฑ์ระดับชาติในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาษาไทย สาม ผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ป สาม สี่ การทดสอบคัดเลือกเข้าศึกษาโรงเรียนชื่อดังระดับจังหวัด
องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน คำอธิบาย ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาแสดงภาวะผู้นำ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา โดยจัดโครงสร้าง กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ จัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดและสอดคล้องกับสภาวะการณ์ปัจจุบัน พัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อให้มีสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และสร้างนวัตกรรม และการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดและสะท้อนถึงการดำเนินการที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับที่ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมคุณ
ภาพที่ยั่งยืน โดยมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา
โดยโรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย มีการร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมกับทางชุมชนอย่างต่อเนื่อง เช่น การร่วมกิจกรรมบุญบั้งไฟประจำปีกับทางชุมชน ฝึกทักษะให้นักเรียนมีการสืบสานวัฒนธรรมที่ยั่งยืน ป่าไม้ยางเป็นเทือกคั่น แนวเขตกั้นเป็นชั้นส่อง ป่าหลังโรงเรียนเอิ้นขานไว้แต่เก่ามา วังต้นยางใหญ่สูงเสียดซอดฟ้าปานเขตทิพขันธ์ พนาพันธุ์พฤกษ์ไพรบ่ต่างในหิมเวส วิเศษเย็นชุ่มได้สัตว์ทั้งหลายได้ส้นเพิง ป่าน้ำคูนหนุนเกื้อแต่เค้าว่าเก่าแสน สุขสมแดนดังดาวไทเฮาได้ส้นที่ นี่แหล้วญ้อนพระบารมีพระพันปีแผ่ขจรกวมกุ้ม จั่งได้ว่าซุ่มเริงซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ้ย
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการคัดเลือก IQA AWARD หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวยของเราจะได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการ เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนางานประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนต่อไป ขอขอบคุณครับ